อ่อมผำเนาะค่ะ ห้ามพวนกลับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เว้าเว้าได้แต่ห้ามพวมกลับเนาะค่ะ อืม ใส่กระปูมันๆมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมาพร้อมกับบรรยากาศเอาลมหนาวมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าเนาะค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เล็กได้ อ่อมผำค่ะพี่น้อง อ่อมคาเวียร์อีสานเฮาเนาะจ้ะอ่อมผำผู้ใดเคยกินเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะอ่อมผำเนาะค่ะ ห้ามพวนกลับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เว้าเว้าได้แต่ห้ามพวมกลับเนาะค่ะ อ่อมผำคาเวียร์อีสานเนาะจ้ะเพิ่นสิเป็นเม็ดเด้อค่ะพี่น้องอืมมาค่ะสดสด สดหอนๆน้ำกันกับเล็กค่ะหาหลับปงหมอเนาะจ้ะอ่อมใส่อีกับปูหน้าพร้อมจ้ะ อืม แตกปอแปะปอแปะในปากค่ะ คือคล้ายๆอันไข่กุ้งเนาะค่ะ อืมแต่อีกับปูหน้ามาพร้อมค่ะ โอ้ โอบพัมมาวาซันค่ะ อืมขนาดว่าเล็กใส่น้ำบ่หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ข้างบนเนี่ยเนาะค่ะแบบแข็งๆเลยค่ะ อ่อมผำ อืม มันๆค่ะ รสชาติมันๆเนาะค่ะ อืม หากินยากเด้อค่ะผำเนี่ย อืม ใส่กระปูมันๆมาเลยค่ะ ปูกับมันค่ะ จำ จำอีปูหน้าพร้อมเนาะค่ะ อืม ออมผำอย่าใส่น้ำลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เล็กออมใส่หมูสามสันน้ำเนาะจ้ะ แมวอ่ะพี่น้องเอ้ยเห็นเพียงก็อยากกินน้ำทุกอย่าง ใส่กระปูหน้าพร้อมเนาะจ้ะ อืมกระปูกับมันเนาะค่ะ พำกระแซบ คาเวียร์อีสานเนาะจ้ะ ตัวใหญ่คักปูตัวเนี่ย แกะจำออก่อนค่ะ โห นัวคัก มีแต่อีปูนาจ้ะพี่น้องจ้า มักหลายเนาะค่ะ ไปตลาดเห็นเพิ่นขายค่ะพี่น้องค่ะ หลูบใส่เลยแหล้วค่ะผำ อืมมัน พี่น้องค่ะอ่อมผำเนาะค่ะ คาเวียร์อีสานเนาะค่ะอืมสุดยอดเลยค่ะเมนูนี้ ลองเบิ่งนะคะพี่น้องคะลองออมเบิ่งอย่าใส่น้ำหลายเด้อค่ะใส่น้ำพออเจาะค่ะ จ้าผู้ใดมาคลิปนี้เลยก็ฝากคือเก่าเนาะค่ะฝากปีฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจน้อยๆเพจนี้เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เนาะค่ะเล็กสิเดียขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ